สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังจะพามาดู กระเจี๊ยบแดงนะคะ ตอนสดๆเขาจะเป็นดอกสีแดงๆนะคะ เป็นดอกอุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ กีบดอกเขาก็จะเป็น แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาตากแห้งแล้วก็เอามาขายที่ตลาด พอดีแม่สมหวังเจอก็เลย จะเอามาต้มทานนะคะ คนที่ชอบทานของมันของทอดหามาทานนะคะ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ ลดความดันนะคะ รักษา เลือดไหลตามไหลฟัน หรือ รักษา เหงือกของท่าน ให้หายเป็นปกติได้นะคะ แก้ปากเปื่อยนะคะ นี่ค่ะ สรรพคุณเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆหามาต้มทานกันนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ ตามงานที่เขาบวชพระหรืองานแต่งงาน เขาจะเอามาต้มใส่น้ำเชื่อมนะคะ แต่ถ้าเรา มีโรคประจำตัวเราก็อย่าไปใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ